ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศ กรุงเทพมหานครนะครับถนน ในเมืองนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นทางด่วนนะ ขึ้นสะพานพระราม 9นะครับ ขึ้นมาจากฝั่งดาวคะนองนะครับจะ พาดูบรรยากาศบนทางด่วนกัน ชมตึกสูงกันนะครับ นี่คือบรรยากาศมุมสูงนะครับของกรุงเทพไม่รู้ว่า มันชัดหรือเปล่านะ มันย้อนแสงนะ ที่เห็นเสา โดเดอยู่นี่ก็เป็นโครงการสะพาน คู่ขนานนะครับพระราม 9การก่อสร้างช่วงนี้ก็ หยุดไปนะครับ ไม่มีการก่อสร้างเหมือนกันนะเนี่ย การก่อสร้างใหญ่ๆนะโครงการใหญ่ๆในกรุงเทพตอนนี้ก็สั่งปิดกันไปก่อน จากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็มานั่งรถเลาะไปด้วยกันนะครับไปดูบรรยากาศ บนทางด่วนกันวันนี้ ขึ้นจากสะพานพระราม 9นะครับจะ ขับบนไปเรื่อยๆนะครับ พาเที่ยวบนทางด่วนกัน สำหรับคลิปนี้นะ มันเชื่อมถึงกันหมดนะ นี่ก็ไปลงสาทร ก็ได้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ เก็บ ภาพเก็บบรรยากาศมาฝากกัน บรรยากาศตึกสูงนะครับของกรุงเทพมหานคร หรือว่า Bangkok City นะครับ นี่ก็อยู่แถวถนนสาทรนะครับ ตึกเนี่ย แล้วก็สาทรสีลม ตรงนี้ก็เป็นถนนสาทรนะ ที่เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ย ทางด่วนวันนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะนะ ก็วิ่งกัน ห่างๆกันนะ บรรยากาศกรุงเทพนะครับ ในยุคโควิดนะครับ รู้สึกว่าเมื่อวานนี้ก็ ยอดคน ยอดติดเชื้อยืนยันนะ น่าจะหลักหมื่นแล้วนะ ถือว่าเยอะสุดของประเทศไทยนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ล็อกดาวน์นะครับ ผมว่าถ้ามีวัคซีนมาฉีดเนี่ย ให้คนไทยได้เยอะๆนะครับ อย่างน้อยได้คนละเข็มนะก็ยังดีกว่า ล็อกดาวน์นะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับใจกลางกรุงเทพมหานคร ก็ขับวนไปเรื่อยนะครับ ขับสบายเลย เขียวตลอดเลยนะครับ ไปทางพระราม 9ดินแดง รู้สึกว่ามันจะมืดๆหน่อยนะ ถ้าเราตรงไปเราก็จะไปงามวงวานแจ้งวัฒนะนะครับ เดี๋ยวผมจะออกขวาไปทางดินแดง อันนี้ก็เป็น รถไฟฟ้านะครับ สายสีเขียวนะ จากอนุสาวรีย์ชัยไป พหลโยธินไปคูคตนะครับ ไปทางไหนดีเนาะ ไปทางดาวคะนองก่อนนะครับ ก็จะเห็นตึกใบหยกนะสูงอยู่ข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราตรงไปก็ไปดินแดงนะครับผมจะไปทางบางนาดาวคะนอง ก็ลงสุขุมวิทก็ได้นะครับแถวอโศกเพลินจิตนะครับ ถ้าลงสุขุมวิทก็ไปประตูน้ำไปเพชรบุรีก็ได้นะ ไปประตูน้ำไปสวนลุม ก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับวันนี้บนทางด่วน ท่าเรือบางนาดาวคะนองนะครับ มันขึ้นทางด่วนแล้วมันก็มีทางลง เราเลือกทางลงได้ หลายที่นะมันก็มี ถนนแทบจะทุกสายนะก็จะมีทางลงทางด่วน ก็วนไปนะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับ ไปทางดาวคะนอง นี่เป็นเขาก่อสร้างสะพานนะ สะพานข้ามแยก นั้นละนองหรือเปล่า สูงมากเลยนะ ผมจะไปทาง งามวงวานแจ้งวัฒนะนะ ท้องฟ้าก็ สวยงามครับวันนี้ เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกลงมา แต่ตกไม่แรงนะครับ